แม่แม่แม่ซอยไอ้ตุ๊กติ๊กซอยบิดแน่ ป้ามันเห่าเนาะมันเห่าเอิญบักแห้งหนึ่ง เออรู้แล้ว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  พยายามเอาหูออกหน่อยลูกแล้วมุดออกมาทำไม ได้เอาเทียละข้างแม่บ่ออกเลย เออ มันต้องดึงนะมันบ่ออกเลย มันเอาออกมาจากไหนนี่ อย่าเก่ง
แน่นมาก
แน่นมากเลยอ่ะ ได้บ่ล่ะ
บ่ได้
บ่สิบ่ได้เอาเนี่ยมาตัดออกบ่ สวยมันเห่าเมื่อกี้นี่บักเขาวเหนียวหัวติดมาก่อนมาก่อนมันติดมันติดห้องซองซองน้อยๆมันหัวติดนะมันเอาออกมาได้นะแม่นั่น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 สภาพอีสวยมันเห่าเออเออเออรู้แล้วรู้แล้วใจเย็นลูกใจเย็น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 แม่แม่แม่ซอยไอ้ตุ๊กติ๊กซอยบิดแน่ ป้ามันเห่าเนาะมันเห่าเอิญบักแห้งหนึ่ง เออรู้แล้ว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 ซอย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 ออกนะซอยออกนะซอยออกนะ ค่อยๆนะลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออรู้แล้วปั๊ดอย่างนี้มันเห่าตะโดดเนาะก็เลยเฝ้าแลนมา เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วออกได้ปะล่ะ พยายามเอาหูออกหน่อยลูกแล้วมุดออกมาทำไม ได้เอาเยอะละข้างแม่บ่ออกเลย เออ มันต้องดึงนะมันบ่ออกเลย มันเอาออกมาจากไหนนี่ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มันเห่าเนาะมันเห่าบักแห้งหนึ่งเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เหมือนมันพยายามจะบอกแหละว่าน้องหัวติดน่ะ เอาปีนให้ยังน่ะ เอาก็ค่อยๆขยับทางนี้ออกก็ได้ ปีนให้ยัง เออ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 แม่น้ำลายหยอยปกๆแล้วมันเมียได้นี่ติดนานหรือยังลูก เอาออกมาได้ได้นี่ เอาปีนอีหลีปะนี่ นี่แม่หัวติดครับยายบัดนี้ติดออกมาได้เลยมันซองหน่อยๆนึงน่ะ เอา ออกได้ไหมออกได้ไหมแมงมาเนี่ยออกมาได้ปะเนี่ยออกโอ้ย อย่าเก่งมึงอย่าเก่งอย่าเก่ง อย่าเก่ง
แน่นมากแน่นมาก
แน่นมากเลยอ่ะ ได้ปะล่ะ
บ่ได้
บ่สิบ่ได้เอาเนี่ยมาตัดออกบ่
โอ้ยหลบไปก่อน
เออเข้าสวยเข้าสวยหลบเข้าสวยหลบเข้าสวยหลบลูกเข้าสวยหลบก่อน
สิได้ตัดตัวนี่
แล้วมันออกมาจากไหนบัดนี้น่ะ เอาหูออกก่อนบ่ได้บ่แม่ ไม่ถึงเอาหูตัดเอาแค่หูออกนะ เออเอาหูออกเอาหูออกนี่เอาหูเออหูออกเทละคางดันน้ำมันเข้าไป ดันน้ำมันเข้าไปลูกเข้าไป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 เออเอออึบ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 เออ โอ้ย
มึงสิจื้อ
จื้อบ่มึงมานี่ขนติดมานี่
มึงสิจื้อบัดนี้
ขนติดบ่มึง
ต้องเอานี่มามัดไว้นี่
เป็นยังไงมึงอย่าจือมึงมุดเข้ามาอีสากปะนี่ มึงอย่าจือมึงอย่าจือมึงหนามันเปื้อนเบิดแล้ว อย่าจืออย่าจือ บ่แต่ว่าตอนนั้นมันโตหน่อยมันออกซอกไงไง
ป๊าดมุดบ่ได้เลยว่ะ
เออเบิ่ง มึงเป็นยังไงปะนี่มึงอุ้ยหนาเปื้อนหนาเปื้อนเลยหรือหนาเปื้อนสนิมน่ะ มึงอย่าจือเขตบ่มึงมานี่
มึงก็อาบน้ำหมู่บ้านนี่
เออ ฮ้องเนาะ ฮ้องเอิ้นเนาะ แบบว่ามันหัวติดนะ แต่เฮ็ดหยังบ่ได้นะ กูซอยลูกกูบ่ได้ กลับมาซอยลูกกูเดี๋ยวนี้
A few moments later.
เขาโลเคเลแต่ว่าแต่มันหลุดมาได้ มันก็เป็นแบบนี้ มึงสิไปไส เฮ้อ หน้ามึงน่ะเป็นฮอยเบิดแล้ว เข้าบ้าน นี่ เป็นฮอยเปื้อนเบิดเลยนี่ เปื้อนสนิมนี่ เห็นบ่นี่ โอ้